สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของการออกหน่วยบริการทำหมันให้สุนัขและแมวฟรีในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ เทศบาลเมืองสมุทรสงครามร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสงครามได้จัดกิจกรรมรณรงค์ทำหมันสุนัขและแมวฟรีในเขตเทศบาลระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับในเดือนเมษายนนี้ให้บริการทำหมันสุนัขและแมวฟรีเฉพาะเขตตำบลแม่กลองเท่านั้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ณ ศาลาวัดใหญ่ ชุมชนวัดใหญ่ โดยขอให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงนำบัตรประชาชนของตนเองมาลงทะเบียนหน้างานก่อนรับบริการ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาเท่านั้นนะคะ สำหรับข้อควรปฏิบัติก่อนนำสุนัขและแมวมาทำหมัน หนึ่ง งดน้ำ งดอาหารก่อนนำมาทำหมันอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง สอง สัตว์เพศผู้มีอายุมากกว่า หนึ่ง ปี ส่วนเพศเมียต้องมีอายุมากกว่า ห้า เดือน สาม สัตว์เพศเมียทำหมันได้หลังคลอดลูกแล้วไม่ต่ำกว่า สอง เดือน สี่ สัตว์เพศเมียไม่อยู่ในช่วงของการมีประจำเดือน ห้า สัตว์เพศเมียต้องไม่อยู่ระหว่างการตั้งท้อง และสุดท้าย หก สัตว์ที่จะทำหมันได้ต้องไม่มีอาการป่วยใดๆนะคะ หากประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มีข้อสงสัยในเรื่องของการทำหมันสุนัขและแมวฟรีในครั้งนี้ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สายตรงไปที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก หก สี่ หนึ่ง หก ต่อ หนึ่ง ห้า สาม ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ